ฟังดิฉันเลยนะคะ ท่านทราบได้อย่างไรคะว่าดิฉันจะเสนอญัตติอะไรแล้วท่านจึงไม่อนุญาตอะค่ะ ดิฉันคิดว่าตรงนี้ท่านควรฟังให้จบก่อน แล้วก็ขอผู้รับรอง
ขออนุญาตนำเรียนท่าน อาจารย์นันทนาครับ ท่านกรุณาทำหนังสือกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาก่อนนะครับ กับก่อนที่จะหารือในที่ประชุมแห่งนี้นะครับ
ดิฉันเสนอเป็น ญัตติด่วนด้วยวาจาไงคะซึ่งดิฉันขอเสนอในที่ประชุมตรงนี้เลย เป็นญัตติด่วนด้วยวาจา แล้วก็ดิฉันมีผู้รับรองค่ะ ท่านจะอนุญาตให้ดิฉัน อธิบายหลักการและเหตุผลเพื่อขอผู้รับรอง แล้วท่านจึงจะบอกว่าท่านไม่อนุญาต อันนั้นจะเป็นขั้นตอนต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันขอนำเสนอหลักการและเหตุผลและขอผู้รับรองต่อไปนะคะ ซึ่งในเรื่องของการกระทำดังกล่าวของ
ในเรื่องที่อาจารย์เสนอนะครับ
ค่ะดิฉันไม่ได้เสนอ
ครับผมไม่อนุญาตนะครับ ครับผมไม่อนุญาตครับขออนุญาตขอกราบเรียน ด้วยความเคารพครับ ครับขอให้ทำหนังสือเป็นก่อนนะครับขอให้ท่านทำหนังสือ กราบเรียนท่านประธานให้ท่านประธานได้วินิจฉัยก่อนนะครับ กราบเรียนเป็นหนังสือขออนุญาตเป็นหนังสือก่อนล่วงหน้านะครับ ไม่อนุญาตครับ
ท่านยังฟังไม่จบเลยนะคะ ตอนนี้มี
เข้าใจครับ ครับถ่ายทอดสดอยู่ครับเข้าใจครับ ก็ ขอให้เป็นขั้นตอนนะครับ
อนุญาตแล้วตรง
คือไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับเป็นญัตติด่วนนะครับตะกี้ ท่านสมาชิกท่านหนึ่งก็อภิปรายมาเป็นญัตติด่วนนะครับที่ท่านนำเรียนหนังสือมานะครับ แต่ท่านก็นำเรียนเป็นหนังสือมานะครับที่กลับ
เรียนเสนอเป็นญัตติด่วนด้วยวาจาค่ะ ซึ่งในข้อบังคับการประชุมข้อที่ 40 วงเล็บ1อนุญาตให้ทำได้โดยที่มีผู้รับรอง ซึ่งดิฉันยังไม่ได้กล่าวหลักการและเหตุผล ขอญัตตินี้เลย แล้วก็ยังไม่ได้ขอผู้รับรองเลย ท่านก็ปฏิเสธแล้ว อันนี้ท่านตัดบทไปหรือเปล่าคะ
ขออนุญาตครับก็เป็นไปตามข้อบังคับนะครับ เป็นไปตามข้อบังคับครับ
ใช้ข้อบังคับข้อที่ 40 วงเล็บ1ไงฮะ เป็นญัต
คือต้องขอวินิจฉัยก่อนนะครับเนื่องจากไม่ได้บรรจุไว้ในวาระนะครับอาจารย์ ครับขอเชิญครับเชิญท่านผู้ประท้วงครับเชิญครับ เชิญครับท่านผู้ประท้วง
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายสิทธิกรธงยศนะครับสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข6หมายเลข166นะครับผมขอประท้วงท่านประธานนะครับ เรื่องวินิจฉัยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เรายังไม่มีบรรจุในญัตติของเราวาระของเรานะครับอันนั้นท่านประธานนะครับต้องควบคุมการประชุมนะครับเพราะว่าเรายังมีอีกหลายเรื่องที่เราที่จะมาคุยในวันนี้นะครับถ้าเกิดท่านประธานไม่เด็ดขาดเนี่ยผมว่าเคสต่อไปคงประชุมลำบากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับผมขออนุญาตนะครับดำเนินการประชุมต่อนะครับ